ดิดิไปเอาเอา
ครับ ไม่ติดเพราะว่ามันไอ
เออ
ไอ
มันมันแตะทางรถไฟด้วยได้ขึ้น
คือที่ดินแปลงนี้โรงเรียนพลขอใช้แต่ปีสามศูนย์แล้วไม่ได้เข้าใช้เลย ครับแปลงนี้
อันนี้ตัวเมืองลำปาง นี่ทางรถไฟที่เราผ่านมาที่ นี่อยู่ตรงนี้ครับประมาณหกกิโลเมตรสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตร
ยื่นทางเข้าออกผมดูแล้วมันจะขยายได้ไหม
ด้านนั้น
ที่สุดใช่ไหมแล้วว่าไอ้จุดอื่นไม่มีเลยไหมของของท่านนายรักไม่มีเลย
ครับผม
เราเลาะมานี่เข้า
ขยายได้ไหมขยายทางได้ไหม
เอ่อน่าจะเพราะว่า
เป็นที่ราบดูอยู่
หกกิโลครับจากแม่น้ำวังเลย
หกกิโล ตรงนี้ถ้าสมมติถ้าเราตัดตัดตรงนี้ได้นะมันมันก็
ครับผม
นะมันก็โอเคมันใกล้เออเพราะว่ามัน
ประมาณกิโลนิดๆนะครับโลนิดๆเพราะว่ามีทัณฑสถานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานซ้ายขวา
อืม อืมอืม เพียงแต่ทำยังไงอาจจะทำเป็นสะพานถ้าสมมติถ้ามัน work ก็อาจจะทำเป็นสะพานข้ามนะ
ครับครับ
เหมือนเหมือนกับที่โรงปูน
ครับ
โรงปูนที่สระบุรีอ่ะทำทางข้ามซี
ครับครับครับฮะฮะฮะ
พีไออ่ะที่ทำทางข้าม
ครับ
ใช่ใช่ใช่ในน้ำฝนมันลงปริมาณมันจะพอมันไม่เปลี่ยนลงมาได้
ตำบลห้วยแสนทอง ทางทางรถไฟแล้วนี่เป็นตำบลบ่อแฮ้ว
นี่ตำบลบ่อแห้ว
นี่ตำบลบ่อแฮ้ว
เพราะถ้าเป็นของเทศบาลเมื่อไหร่หมดอ่ะหมด
ครับครับ
บุกรุกหมด
งั้นเราหาที่ให้
ไม่ไม่คือเราหาที่ไว้ก่อนเนี่ย
แล้วเรากันไว้ก่อน
แล้วเสร็จแล้วถึงเวลาพอสมมติถ้ามันจะเป็นที่จะเกิดสมมตินะถ้ามันจะเกิดจริงๆอ่ะแล้วเราค่อยมาศึกษาศึกษาแล้วก็มา
ครับ ครับครับเราเปลี่ยนเลย
อะไรท่านอะไรนะที่ที่เราเจอที่สนามบินอ่ะ
อาจารย์นฤทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อที่ที่อยู่ท่านสมเด็จสมเด็จพระเทพอ่ะ ท่านท่าน เออ
เรื่องศูนย์สิรินธรนะ
ไม่ไม่ไม่คุณ อยู่อยู่กับเอ่อ สมเด็จพระเทพ แกบอกว่าเนี่ยแกติดต่อติดติดตามที่ทางกรมธนารักษ์แล้วก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวถ้าอธิบดีเขาเป็นก็ทีเดียวก็จบ
เอ๊ะนี่เป็นการพื้นที่เพื่อมันได้ นี่มันได้ตกลงว่าจะเอาแต้มแต้นะ
อ่า
เพราะว่าโครงการนี้มันเกิด
สำรวจดูสำรวจดูก่อน
สำรวจก่อนได้ ไกลไอ้ ยา
จ้ะ
มา
มาเนี่ย
รถอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อ อ๋อแต่ผมเห็นอยู่ในในบ้านของในบ้านเขา
นั่นนั่นนั่น
ในเขาเลย
นั่นนั่นนั่นเขตแดน
อ๋อ